เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นหัวข้อตามที่เขียนด้านล่างเลยนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันนะคะในปี สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก นี้คืออะไรก็คือเป็นดวงภาพรวมๆนะคะอาจจะเป็นแล้วแต่เรื่องที่ไพ่ขึ้นมาอาจจะไม่ได้ขึ้นมาทุกเรื่องนะคะแต่ก็ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางอย่างมีสติอย่างเช่นเดิมนะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยหรือกด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้อย่างเช่นเดิมนะคะเป็นคำทำนาย general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ขอทุกท่านดูตรงนี้นะคะเป็นแนวทางเป็น guideline อาจจะได้รับกำลังใจหรือว่าข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะกลับไปนะคะอาจจะทำให้คุณเองอาจจะมีพลังงานดีๆในการดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าอาจจะมีคำเตือนจากพี่ไพ่ต่างๆที่อาจจะเตือนคุณก็เป็นได้นะคะอ่าแล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับเปลี่ยนในการพูดของกิ่งฟ้าได้อันนี้เป็นแนวมันคือเอกลักษณ์คือมันคือตัวตนของกิ่งฟ้าที่กิ่งฟ้าทำคลิปมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาใน YouTube นะคะก็คือเป็นคนที่พูดลักษณะนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยน speed ตัวเองได้ถ้าท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนนะคะในความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่มใน YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านด้านขวาบนของคุณนะกดเข้าไปเลยแล้วก็กดคำว่าปุ่ม playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติหรือความเร็วปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูดูแบบเพลินๆได้เลยนะคะดูต่อได้เลยแต่ถ้าสมมติคุณอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงคุณก็ปรับได้ตามใจชอบคุณเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะเขาเรียกว่าชอบรับฟังแตกต่างกันนะคะอ่ะโอเคค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันในปี สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก นี้คืออะไรก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะดูเป็นแนวทางนะคะบางเรื่องไพ่อาจจะขึ้นมาบางเรื่องไพ่อาจจะไม่ได้ขึ้นมานะคะเรามาเริ่มกันเลยราศีกรกฎค่ะ Delight Steadfastness Spiritual Quest อันนี้ไพ่อักษรรูนนะคะ Dagaz พระยายมราช พระแม่ราธา The Fool Page of Wands, Nine of Swords, Eight of Pentacles, Three of Wands, Four of Swords, King of Pentacles, Queen of Pentacles, Nine of Wands, Three of Pentacles โอเค โอเค ราศีกรกฎนะคะในปี หกเก้า นี้ของคุณเนี่ย กิ่งฟ้ามองว่าเป็นปีที่คุณน่าจะมีโอกาสที่จะแบบทำอะไรก็สุขใจขึ้นละกัน หรือว่าเรียกว่าราบรื่นราบเรียบนะคะ แต่มันก็คือชีวิตมนุษย์เรามันจะไม่สามารถเอ่อเขาเรียกว่าราบรื่นได้ตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ แต่แค่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอน อ่า ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า อ้าว ปีที่แล้วก็โอเคดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะแปลว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆของมัน ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แล้วก็ไพ่อะแค่จะบอกเฉยๆ อันนี้เป็นคำเตือนละกัน คือเป็นปีที่คุณจะมีเงินเข้ามาดีมากๆนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย หรือว่าเงินค่อนข้างใช้จ่ายคล่อง หมุนเงินคล่อง แต่ไพ่มันก็จะมีคำเตือนแหละว่าเงินหามาได้เยอะก็ต้องเก็บบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้หมดเลยนะคะ เพราะไพ่มันจะมีขึ้นเตือนในลักษณะของคำว่าใช้เงินเก่ง หรือว่าใช้เงินสิ้นเปลือง ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ใช้ใช้เงินไปไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น แต่ถ้าเรามองว่าสิ่งนั้นที่เราใช้อ่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่าใช้จ่ายเราจำเป็นต้องใช้อ่ะมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นความว่ากิเลสตัณหา อยากได้อยากมีทั้งทั้งที่มันไม่จำเป็นขนาดนั้น เราต้องตัดช้อยตรงนั้นทิ้งนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าพอเรามาเหมือนเปรียบไปว่าพอมาแบบสิ้นปีปุ๊บเรามาคิดดูอุ๊ยตายละฉันซื้อนี้มาทำไม ซื้อนั่นมาทำไมอะไรเงี้ย เออเอามาทำอะไรนะคะ แล้วบางทีซื้อมาเก็บ ซื้อมาไม่มีประโยชน์อะไร ไม่สามารถทำประโยชน์ต่อไปได้อะไรเงี้ย คือเราจะมานั่งเสียใจทีหลังไม่ได้ ฉะนั้นเราถือว่าเป็นการตักเตือนกันละกันนะคะ แต่คุณจะมันเป็นสิทธิ์ของคุณค่ะ การใช้ตังค์หรือการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของคุณค่ะ กิ่งฟ้าแค่มีหน้าที่บอกว่า เออ ใช้เงินดีๆนะ เพราะว่าหาเงินได้เก่งนะ ก็เอาเงินไปใช้อะไรที่แบบเป็นประโยชน์ละกัน บางคนอาจจะแบบเป็นการลงทุนอะไรที่ไม่ใช่ความเสี่ยง อย่างเช่นแบบอาจจะซื้อกองทุนต่างๆอะไรเงี้ยในธนาคารอะไรเงี้ยอ่าหรือว่าแบบเล่นพวกแบบซื้อทองอะไรเก็บไว้อย่างเงี้ย คือมันมีหลากหลายแบบค่ะ คืออันนี้ไม่ได้จำกัดนะ แล้วแต่คุณเลย บางคนอาจจะเป็นการซื้อประกันนะคะ แล้วก็แบบสะสมเงินแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนกระทั่งแบบ สิบ ปี สิบห้า ปีถอนไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เปรียบเปยนะ มันมีหลากหลายแบบ ฉะนั้นหาหาเวในการสะสมตังค์นิดนึงหน่อยละกันนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นสำหรับคุณมากๆ เพราะว่าวันนี้อาจจะโอเค วันหน้าเราไม่รู้ได้ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกถัดไปก็คือเป็นปีที่ กิ่งฟ้าพูดประโยคคลาสสิกอันนี้บ่อยมาก ก็เป็นของคุณเหมือนเดิมนะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่าหาทำอะไรที่เป็นการกระทำความผิด คือดวงชะตาของคุณน่ะเหมือนทำดีอ่ะ มันก็จะดีเข้ามาหาคุณแหละ ไม่ต้องห่วงเลย มันดีแน่นอน แต่ถ้าทำไม่ดี สิ่งไม่ดีเข้าหาตัวคุณไวมากกว่าปกติเลย เป็นปีที่แบบว่า เขาเรียกว่าไง เหมือนแบบ เอ่อ ทำดี ดีดีก็ดีทวีคูณจริงๆนะไม่ใช่เสมอตัวนะดีขึ้นทวีคูณด้วยแต่ถ้าไม่ดีโหมันมันเหมือนฟาดเข้าหน้าแรงมากด้วยนะบางทีวิบากกรรมไม่ต้องรอชาตินี้ชาติไหนเนาะเร็วกว่า ห้า หก จี จ้ะ <laughs> เร็วมากๆนะคะคุณคุณพิสูจน์ได้นะจ๊ะทำทำไม่ดีเนี่ยโหเข้าไวจังเลยอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะเจออะไรบางอย่างที่แบบมันทำให้แบบเราเจออุปสรรคได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเราก็ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณไม่เจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นปีที่คุณเองนะคะเรียกว่าเป็นคนใจป้ำใจใหญ่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆนะใจป้ำใจใหญ่อะถ้าข้อดีก็คือแบบว่าเพื่อนฝูงรักคนรอบข้างรักแล้วเมตตาคุณดีแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะบางทีเราจะช่วยเหลือใครหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือแต่ถ้าเออเราช่วยเหลือแล้วเรามานั่งเดือดร้อนนะมานั่งวิตกจริตอย่าอย่าหาทำคือต้องทำอะไรโดยที่เราไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยนะคะแต่จะบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณเองอ่ะเหมือนกับว่าใช้ทุกอย่างมันคล่องตัวจริงๆอ่ะกิ่งฟ้ามองเลยแบบว่าเออเหมือนคุณไม่ได้คิดเยอะคิดมากอ่ะเหมือนพลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนเจ้าสำราญอ่ะมีความสุขหลั่นล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีคุณจะขี้เบื่อง่ายฉะนั้นเลยบอกว่าอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำหรือว่าหาหาอะไรที่แบบเสริมเพิ่มหรืออาจจะมีช่องทางในการทำเงินเพิ่มก็ได้นะแต่ลักษณะของคุณอ่ะเป็นบางคนเนี่ยถ้าถ้าแบบมี plan อยากจะออกจากงานประจำไปทำเป็นธุรกิจส่วนตัวถามว่าทำได้ไหมถ้าวางแผนมาอย่างดีทำได้นะเพราะว่าจริงๆเกณฑ์ชะตาดวงชะตาของคุณอ่ะมันมีเกณฑ์เหมือนแบบบางคนอาจจะทำควบคู่กันอ่าบางคนไม่ได้ออกจากงานในสิ่งที่ตัวเองทำยังทำควบคู่กันนะแต่อาจจะเป็นการเพิ่มเข้ามาก็ได้แต่บางคนบอกว่าอยากจะไปทำอะไรส่วนตัววางแผนอย่างดีแล้วออกมาทำส่วนตัวได้ไหมได้นะคะแล้วก็ไพ่ก็จะบอกเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่คุณเองอาจจะมีงานรื่นเริงงานมงคลหรืองานบุญเกิดขึ้นไปในทางที่ดีบางคนอาจจะบอกเออแต่งงานมั่นหมายค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยบางคนอาจจะบอกว่าไปร่วมงานของคนอื่นอะไรอะไรที่มันเป็นข่าวดีหรือเรื่องราวดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่างแน่นอนเป็นแบบข่าวดีครั้งใหญ่ๆอะค่ะสำหรับคุณที่คุณจะได้นะคะแล้วก็เป็นปีที่บางท่านเนี่ยถ้าโสดอยู่อาจจะได้คู่สูงมากๆมีโอกาสได้คู่สูงมากๆเลยนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นด้วยว่าต้องดูคนดีๆอยู่ดีนะถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกเออมีเสน่ห์หรือว่ามีคนเข้ามาแต่ไพ่ก็ขึ้นว่ามันอาจจะเป็นคำว่าครั้งคราวหรือเบื่อง่ายหรือเปล่าแต่ถามว่ามันจะมีคนที่แบบมาแบบรักยืนยาวกับเรามีไหมมีค่ะแต่ต้องเลือกให้มันดีๆเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าคว้าใครมาก็ได้แต่บางคนบอกว่ามีต้องการสถานะรักที่ไม่ผูกมัดอันนี้แล้วแต่ความชอบและรสนิยมและความต้องการแต่ละคนเราต้องตกลงกับคนที่เราคุยกันเอาเองแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันมีเข้ามาแน่นอนถ้าแบบความรักที่ไม่ผูกมัดมีแน่ๆนะคะแต่ถ้าต้องการรักที่ยืนยาวมันต้องใช้เวลาในการเลือกสรรและก็ค่อยๆคุยกันไปเหมือนพลังงานขึ้นแบบคล้ายๆแบบคำโบราณมากนะกิ่งฟ้าจะใช้คำว่าเกี้ยวพาราสีอ่าเหมือนคล้ายๆค่อยๆจีบค่อยๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าช่วงโปรโมชั่นนานๆหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นแนวนี้นะแล้วก็เป็นปีที่บางท่านอาจจะมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์อะไรเงี้ยหรือว่าทำสมาธิอย่างน้อยปีละครั้งก็ดีนะก็ยังดีนะแต่ไพ่อย่างมันขึ้นว่าการที่เราเองอาจจะมีการเดินทางเดินทางไปหาที่สงบจิตสงบใจ หาเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยหรือมี plan ที่จะแบบเดินทางต่างๆ แบบไปพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงปี หกเก้าเนี่ยอาจจะชีพจรลงเท้าเยอะอาจจะต้องเดินทางเยอะไม่ว่าด้วยปัจจัยเป็นการท่องเที่ยวเป็นการเรียนเป็นการทำงานระยะสั้นระยะยาวได้หมดเลย แต่เดินทางแล้วดีชีพจรลงเท้าสำหรับคุณแล้วดีมากๆนะคะ เอ่อแล้วก็ไพ่อ่ะกิ่งฟ้าขอเตือนย้อนไปอีกรอบนึงที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นว่าคุณใจป้ำใจกว้างใจใหญ่เนี่ยคือกิ่งฟ้าอยากจะบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นไปได้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์โดยไม่จำเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ได้คืนนะอันนี้เตือนไว้เลยแล้วก็อย่าใจดีจนใจหายทุกอย่างต้องต้องอยู่บนความพอดีอ่ะเวลาเราใจดีกับใครอ่ะมันใจดีได้กิ่งฟ้า อ่าเขาเรียกว่าร่วมยินดีด้วยเวลาเราใจดีหรือมีเมตตากับใครแต่ถ้าเรามีเมตตาแล้วเขาดีกับเราก็โอเคนะแต่ถ้าเรามีเมตตารู้สึกว่าเอ้ยมันเดือดร้อนเรามากเลยอ่ะเออเราเราเมตตาแล้วมันมันมันเดือดร้อนเราเองอย่าหาทำแค่นั้นเองจริงๆนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าอย่าให้ใครมามาทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเพราะว่าความดีของตัวเราเองนะคะประมาณนี้นะอ่าหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจที่กิ่งฟ้าพูดนะ <laughs> อ่าแล้วก็ปีนี้เป็นปีเป็นเงินเป็นทองจริงๆเห็นไหมดวงของคุณขึ้นมากเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยการเงินจะติดขัดน้อยลงมากๆแต่ถ้ามันจะติดขัดต่อเมื่อคุณใช้เงินเก่งเองอันนี้ช่วยไม่ได้นะมันเหมือนอยู่ที่ตัวการใช้เงินมือเติบมันอยู่ที่ตัวคุณจริงๆนะคะแล้วก็ปีนี้ขอให้คุณเอ่อคือบางท่านเนี่ย เอ่อถ้ามีเหตุต้องไปร่วมงานสีดำก็ร่วมบุญไปเลยนะคะหรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดหรือทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพหรือถ้าที่ไหนมีการล้างป่าช้าแล้วเราร่วมบุญไปเลยก็ดีนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายทุกชนิดทำได้เลยนะคะหรือบริจาคพวกผ้าขาวห่อศพต่างๆให้กับศพไร้ญาติอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะหรือบางคนอาจจะบอกเอออยากไปเป็นจิตอาสาค่ะได้นะคะอ่าถ้าเราโอเคก็ทำได้แต่ไพ่ขึ้นในลักษณะการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายดีหมดเลยทั้งปีทำได้เลยนะคะจะเหมาะสมกับคุณนะคะแล้วไพ่ขึ้นโชคดีขอไม่พูดเยอะคลิปนี้อาจจะไม่ทำนายยาวมากๆนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นดีในทิศทางที่ดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยไพ่ขึ้นใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้คือเป็นไพ่พิฆเนศขึ้นมาในสำรับนี้มีใบเดียวที่เป็นไพ่พิฆเนศนะคะเนี่ยคุณได้ความว่าโชคดีอ่ะความสำเร็จ victory ขึ้นมาตัว V นะคะเนี่ยมันคือความสำเร็จแล้วบริวารหรือคนรอบข้างค่อนข้างดีคน back up คอยสนับสนุนดีแล้วก็เขียวเหนียวซับมาเลยทีเดียวนะคะหรือการพูดการเจรจาวาจาวาทศิลป์ปีนี้ของคุณดีแต่ไพ่ก็ยังขึ้นเตือนเล็กน้อยจริงๆว่าให้คิดก่อนพูดอยู่ดีหรือการสื่อสารพิมพ์โพสแชทคุยต่างๆแต่หลักๆเลยคือเงินอาจจะเข้ามาจากการสื่อสารการเจรจาหรือทางผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆก็เป็นได้นะจ๊ะอ่ะโดยภาพรวมคือใช้ได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆทำอะไรขอให้มีสติทุกย่างก้าวแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้คุณพบเจอความเจริญความรุ่งเรืองตลอดทั้งปีเลยขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok และ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ